สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม War Robot ในเช่นเคยฮะนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการแจกครับผมในกิจกรรม Giveaway ฮะมันครั้งนี้นั้นจะเป็นการแจกครับโมดูลของไททันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่าเป็นตัวไหน โมดูลตัวนี้เป็นโมดูลใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวแล้วผมจะพาไปดูในกล่องดีกว่านะ เพราะว่าหาดูที่ไหนไม่ได้ครับ ต้องดูในกล่องฮะนี่ครับ เห็นแดงๆนี่เลยครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆปลาดาวครับ นะคล้ายๆปลาดาวที่เกาะอยู่ตามโขดหินแถวชายทะเลนั่นเองครับ แต่เที่ยวนี้ครับมาพร้อมความสามารถที่สุดยอดครับ นั่นคือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับไททันเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับความเสียหายนะครับมากขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าดีกว่าตัวเก่านะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแจ่มแจ่มแมวครับผมอ่าเป็นสายบู๊สายลุยเนี่ยตัวนี้เลยครับนะติดเข้าไปครับรับรอง สุดยอดนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกเช่นเคยฮะ ว่า มีรายละเอียดที่จะต้องใส่ยังไงบ้างนะครับ แล้วหลายคนถามเข้ามาใน stream นะครับ พี่แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะได้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ากติกานั้นมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเปิด หน้าของเอ่อตัวรูปร่างของอาวุธคาไว้เลยนะ แล้วผมก็จะบอกกติกาครับ ตรงนี้ครับ ย้ำกันอีกทีฮะ Giveaway ครั้งนี้ก็จะเป็นการแจกนี่ครับ โมดูลของไททันนะ เขาเรียกอ่านอะไรอ่ะ on on skirt on scout เหรอ ผมก็อ่านไม่ถนัดนะครับ ผมก็กลัวอ่านผิดนะฮะ นะครับ เอาเป็นว่าเป็นโมดูลไททันผมจะเรียกสั้นๆนี้แล้วกันนะนะครับ ไม่ขอออกเสียงดีกว่าครับ เดี๋ยวจะโดนแซวเอานะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะแต่ใครอ่านอ่านว่าอะไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะ นะครับ แต่ก็อย่าลืมลง ไอ ดี ไว้นะ ด้วยนะครับผม โอเคฮะ สิ่งที่ต้องทำครับอีกเช่นเคยครับ เหมือนเดิมฮะ ก็ขอแค่เพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ให้ครับผมคนละหนึ่งไลค์นะสำหรับคลิปนี้นะครับผม กดไลค์เลยครับหนึ่งไลค์กดกระทืบไลค์ไปเยอะๆเลยนะครับสองเลยครับกด subscribe ครับ จะได้ รับการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ สำหรับกิจกรรมดีๆ การ stream หรือคลิปนะครับผมต่างๆนะ จะได้รับชมกันอย่างทั่วถึงฮะกด subscribe ไว้นะครับผม อันที่สามครับคือต่อไปฮะ ก็คือการพิมพ์แฮชแท็กครับ อันนี้สำคัญนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยฟังให้ดีนะครับ หรือดูตัวอย่างตามนี้เลยนะ พิมพ์แฮชแท็กครับผม ดับเบิลยู อาร์ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ win W I N เป็นตัวเล็ก และตามด้วย O ครับผมพิมพ์ใหญ่ N S ครับ แล้วก็ R พิมพ์ใหญ่ E A C T O R ครับผม นะก็ตามด้วย Lector อะไรเนี่ย Lictor อะไรนั่นเองครับ นะครับก็ย้ำอีกทีนะครับผม พิมพ์ แฮชแท็กครับผม แฮชแท็กนะตามภาพนี้เลยครับตามตรงสื่อที่ผมขึ้นเลยนะแฮชแท็กครับ W R Win O N S ครับ R E A C T O R นะครับให้พิมพ์ตามนี้เลยนะ นะครับ แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ของเพื่อนๆครับ ไอ ดี ของเพื่อนๆนั้น สำคัญยิ่งยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะครับรองลงมาจากตัวที่ผมบอกตะกี้ฮะต่อให้คุณพิมพ์ถูกแต่ ไอ ดี คุณผิดมันก็จะไม่ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้น ไอ ดี นั้นเน้นให้เป็นการคัดลอกครับเมื่อวานใน stream นั้นผมได้สอนการ คัดลอกเอาให้เรียบร้อยแล้วนะโอ้โห คุยกันยาวๆเลยครับเมื่อวานนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยแพลตฟอร์มครับของเพื่อนๆนะครับพิมพ์ตามนี้นะครับผม นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ win ครับ ตามด้วย O N S R E A C T O R ครับผม นะครับเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี slash แพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะฮะ แค่นี้เท่านั้นครับนะลงในโซนของคอมเมนต์ด้านล่างครับ นะครับ เอาพิมพ์ไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างครับเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ ได้รับรางวัลนะครับจากการจับนะ ในครั้งนี้ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมนะ โอเคฮะ นะครับกติกาก็บอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับนะครับแล้วก็ มี skin ใหม่ที่สวยสดงดงามเข้ามาด้วยคือเจ้า skin ฮาปี้ที่เป็นจิ้งจอกตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับตั้งแต่เล่นมาผมรู้สึกว่า skin ตัวนี้สวยครับมันชัดเจนนะครับว่าเออมันดูแล้วมันรูปร่างมันชัดเจนแล้วเป็นจิ้งจอกนะสีสันสวยงามครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมใหม่ครับภารกิจใหม่นั่นเองฮะก็คือเป็นภารกิจจากนี่ครับดอกไม้ร่วงแห่งอีวลีฟครับ นะครับก็ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำคลิปเป็นการคุยกันเรื่องของรางวัลในกล่องครับซึ่งผมทำมาทุกกิจกรรมนะครับแต่กิจกรรมนี้ช้าหน่อยฮะเพราะว่า stream ต่อเนื่องแล้วก็งานค่อนข้างเยอะนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับในลำดับต่อไปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ